สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ จากคลิปที่แล้วเนื่องจากผมเสียงเบามากๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มาต่อจากเดิมกันเลย ก็หลังจากที่เทพธิดาอันเทียเนี่ยโดนวางยาเสร็จเนี่ย ความเลวร้ายได้เข้ามาเยือนโลกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาพูดอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆในคลิปที่แล้วก็คือ อ่าชนเผ่า Ancient กับเผ่าเอลฟ์มีปัญหามากๆ เพราะว่าทั้งสองชนเผ่าเนี่ยได้รับพลังเทพธิดาโดยตรง คือเทพธิดาคอยถ่ายเทพลังให้ตลอดตอนเธอยังมีสติอยู่นะ แต่หลังจากที่โดนวางยาเนี่ย เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไป เริ่มที่เผ่าเอลฟ์ก่อนนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอลฟ์เนี่ยมีกี่แบบ แต่ว่าที่ได้อ่านมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะมีเอลฟ์ที่เรียกว่าฝึกวิชาอมตะทำให้ตัวเองมีชีวิตอมตะยืนยาวนานๆเนี่ย ซึ่งไอเอลฟ์ที่ฝึกวิชาพวกเนี้ยก็คือ วิชาอมตะพวกเนี้ยมันก็คือพลังของเทพธิดานั่นเอง ฉะนั้นแล้วหลังจากที่เทพธิดาล้มป่วยหรือว่าโดนวางยาพิษเนี่ย เอลฟ์ที่ฝึกวิชาพวกเนี้ยก็เริ่มตายตามอายุขัย โอเคนะครับ ถ้าดูของแค่ชนเผ่าเอลฟ์เนี่ยอาจจะดูว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ ก็แค่ตายตามอายุขัย ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรามาดูของชนเผ่า Ancient เนี่ย หรือจะเรียกว่าชนเผ่าโบราณก็ได้นะครับ ในเกมชอบเรียกว่าอย่างนั้น ชนเผ่า Ancient หรือชนเผ่าโบราณเนี่ย พึ่งพาพลังเทพธิดาเป็นหลัก มันจะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ร่างกายให้แก่เร็วหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่มันจะเป็นส่งผลกระทบถึงจิตใจด้วย จิตใจจากเทพธิดาที่คอย คอยส่งมาให้พวกเขาเนี่ย ตอนนี้เทพธิดาไม่ส่งแล้วทำให้จิตใจพวกเขาเนี่ยเสื่อมลง ความศรัทธาในตัวเทพธิดาเขาน้อยลงไป ไม่ไม่ได้แค่น้อยอย่างเดียว แต่ไม่ศรัทธาเทพธิดาอีกต่อไปแล้วประมาณนั้นนะครับ เพราะความรู้สึกเลวร้ายแบบนี้แหละ เขาเลยเกลียดเทพธิดาอันเทีย แล้วเลยอยากตั้งตัวเองเนี่ยเป็นเทพขึ้นมาซะเอง ชนเผ่า Ancient เนี่ยก็เริ่มเสาะหาพลังแห่งใหม่ จนในที่สุดแล้วเนี่ยเขาพยายามจะดึงพลังงานจากแผ่นศิลาศักดิ์สิทธิ์โมโนลิธ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของใจกลางโลกนั่นเอง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าโมโนลิธคือที่ไหนนะครับ ไอแผ่นศิลาศักดิ์สิทธิ์โมโนลิธเนี่ยให้เรานึกสภาพดันเวลเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับ นี่คือสถานที่โมโนลิธมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นทางผ่านไปยังประตูโมโนลิธนะครับ ผมขอเรียกเป็นประตูโมโนลิธแล้วกันง่ายดี ก็ดันเวลเจ็ดสิบถึงแปดสิบเนี่ยมันเป็นทางผ่าน เพราะสุดท้ายของปลายปลายทางในดันดันพวกนี้เนี่ยก็คือประตูโมโนลิธนั่นเอง ตามที่ผมอ่านมานะครับ เล่ากันว่ามังกรที่สังเกตการเนี่ยก็ได้เห็นรู้ว่าไอ้พวก Ancient เนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวกับประตูโมโนลิธหรือว่าแผ่นศิลาศักดิ์สิทธิ์โมโนลิธเนี่ยครับก็เข้าไปยับยั้งแต่ไม่สำเร็จ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไม่สำเร็จยังไง แล้วก็ชนเผ่าโบราณนั้นเนี่ยล้มเหลวในการดึงพลังออกมาทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ออกมา ไอการระเบิดครั้งนี้แหละทำให้ชนเผ่าโบราณเอ่ย ล้มตายกันเกือบหมดเลย ส่วนคนส่วนชนเผ่าโบราณที่เหลือรอดเนี่ยก็หนีหัวซุกหัวซนซ่อนตัวอยู่ เพราะว่าอับอายขายขี้หน้าเขาครับ อับอายขายขี้หน้าชาวโลกว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ ตอนนี้ก็มาถึงจุดพีคของตอนนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เกิดการระเบิดขึ้นเนี่ย เสาคุ้มกันภัยแห่งอันเทลเนี่ย มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ไอเสาคุ้มกันอันเนี่ยคอยขับไล่สิ่งเลวร้ายต่างๆที่เข้ามายังโลกเนี่ยให้พ้นไป แล้วเสานี้มันแตก แล้วประตูมอลลิตเนี่ยถูกทำลายขึ้นมาอีก ผมขอสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับว่าไอ้มอลลิตเนี่ยหรือว่าไอ้แผ่นศิลาเนี่ยมันคือสิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างโลกของเทพธิดาอันเทียกับโลกของเทพธิดาเวติเนล เวติเรารู้มาก่อนแล้วว่าโลกของเทพธิดาเวติเนลเนี่ยคือมีแต่สิ่งชั่วร้ายใช่ไหมครับ หลังจากที่ไอ้เผ่าชนเผ่าแอนเทียนเนี่ยเล่นซนไประเบิด ทำให้สิ่งเลวร้ายของอีกโลกหนึ่งผ่านเข้ามายังโลกของเรา แล้วสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยให้เรานึกภาพตอนดันเวลเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับ นั่นแหละพวกปีศาจพวกนั้นแหละก็เริ่มเดินทางเข้ามาในโลกบนโลกเรา แล้วสิ่งที่เด็ดที่สุด ที่พีคที่สุดของฝั่งนู้น หรือเรียกว่าเป็นบอสใหญ่ของโลกนู้นนะครับ นั่นก็คือ Void Dragon หรือเราจะเรียกกันว่า Beyond Dragon ก็ได้นะครับ มีสองชื่อของเกาหลีเนี่ยจะเรียก Beyond แต่โดยทั่วไปแล้วผมขอเรียกว่า Void Dragon แล้วกัน แต่ไม่มีในเกมนะครับ เอาล่ะเมื่อตัวโกงเข้ามาแล้วเรามากล่าวถึงฝั่งดีบ้างฝั่งพระเอกบ้างนะครับ มังกรสองตัวที่ผมพูดถึงเป็นประจำเนี่ยได้แก่มังกรที่ตัวที่เทพธิดาอันเทียนเนี่ยสร้างขึ้นมาสองตัว นั่นก็คือคนพี่ก่อนมังกร Tempest Dragon ในฉบับของเกาหลีเนี่ยจะเรียกว่าอ่า Chaos Dragon นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อ่ามังกร Sentinel Dragon หรือเราจะเรียกกันว่า Ancient Dragon ก็ได้ ผมขอเรียกคนพี่ว่า Tempest Dragon ละกัน ส่วนมังกรตัวน้องผมขอเรียกว่า Ancient Dragon สองตัวนี้เนี่ยในเกมกล่าวถึงนิดนึง ถ้าใครไปเจอคำว่า Ancient Dragon หรือ Chaos Dragon เนี่ยแสดงว่ากล่าวหมายถึงว่าสองมังกรสองตัวนี้นะครับ ผมเรียกคนพี่ว่า Tempest ส่วนตัวน้องเรียกว่า Ancient ละกัน เป็นการเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็มังกรสองตัวนี้เนี่ยถ้าให้เทียบ Tempest Dragon เนี่ยผู้เป็นผู้เป็นพี่เนี่ยมีหน้าที่ในการทำลายล้างสิ่งที่เป็นอันตรายต่อโลก ส่วน Ancient Dragon เนี่ย เป่าปัดรักษาอันตรายต่างๆที่มีผลต่อกระทบต่อโลก อันนี้คือสิ่งที่ผมได้อ่านมานะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Void Dragon มังกรจากอีกโลกหนึ่งเข้ามา ให้นึกสภาพตอนนี้นะครับ มนุษย์เอยเอลฟ์เอยต่างๆเอยเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่มังกรเนี่ยมักจะรู้ว่า หรือจะเรียกง่ายๆว่ามังกรเนี่ยมีเซนส์ในการรับรู้สิ่งเลวร้ายก่อนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ก็หลังจากพบ Void Dragon จากมังกรจากอีกโลกหนึ่งมาเนี่ยทั้งสองคนก็เข้าไปปะทะกับ Void Dragon เลย ให้เรานึกสภาพนะครับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา มองขึ้นไปบนฟ้ามีมังกรสามตัวกำลังสู้กัน การต่อสู้นั้นน่ะรุนแรงมากๆทำให้บ้านเมืองสิ่งต่างๆมากมายบนโลกใบเนี่ยเกิดการระเบิดเกิดสิ่งเลวร้ายต่างๆ พวกผู้คนที่อยู่ข้างล่างไม่รู้หรอกครับว่าไอ้มังกรสามตัวข้างบนน่ะตัวไหนตัวดีตัวไหนตัวร้าย มนุษย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่รู้แค่ว่าไอ้พวกมังกรเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่น่ารังเกียจเพราะมันทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกทำให้บ้านเมืองต้องพังทลายทำให้ อ่าลูกกับพ่อกับแม่เนี่ยต้องแยกทางออกจากกัน คือมันมีแต่สิ่งเลวร้ายนะครับ เพราะว่าการต่อสู้ของมังกรทั้งสามตัวนั้นรุนแรงมากๆที่อยู่บนฟ้าทำให้ผู้คนข้างล่างเนี่ยไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย อดีตเนี่ยมนุษย์กลัวมังกรมากๆ นอกจากกลัวแล้วเนี่ยยังรังเกียจด้วยนะครับ ก็มาพูดถึงการต่อสู้กลางอากาศกันดีกว่า ระหว่าง สามตัว Tempest Dragon Ancient Dragon และ Void Dragon จากอีกโลกหนึ่ง การต่อสู้ผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วเผ่า มังกรฝั่งดีก็ได้รับชัยชนะอย่างงดงามนะฮะ Tempest Dragon กับ Ancient Dragon ก็สามารถปราบ Void Dragon ลงได้ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไอ้ Void Dragon ตัวเนี้ยมันไม่ได้ตายแบบธรรมดาธรรมดา ให้เรานึกภาพว่า Void Dragon หลังจากแพ้เสร็จเนี่ยร่างมันเริ่มสลายใช่ไหมครับ และไอ้สิ่งไอ้จิตวิญญาณวิญญาณของมันเนี่ยเข้าไปสิงสถิตใน Tempest Dragon มังกรเป็นผู้เป็นพี่ อ้าวถ้าอย่างนี้มังกรผู้เป็นพี่เนี่ยเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ มีแต่สิ่งเลวร้ายเข้ามาในร่างกายใช่ไหมครับ ก็ทั้งมังกรทั้งสองคน ทั้ง Tempest Dragon กับ Ancient Dragon ก็เลยต้องตัดสินใจว่ายังไงเนี่ยก็ต้องฆ่าเขา พูดง่ายๆก็คือ Ancient Dragon กับ Tempest Dragon ก็ต้องมาสู้กันเอง ในตามที่ผมอ่านมา Ancient Dragon ผู้เป็นน้อง สู้กับพี่ Tempest Dragon ทั้งน้ำตา คือร้องไห้ไปด้วยสู้กันไปด้วย คือไม่อยากใจใจใจตัวใจของมังกรเองเนี่ยก็ไม่อยากฆ่าฆ่ามังกรผู้เป็นพี่น้องกันเองหรอก แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นหน้าที่ไม่เพื่อไม่ให้ไวท์เนี่ยไม่เพื่อไม่ให้ Void Dragon เนี่ยควบคุม Tempest Dragon ได้ ก็เลยต้องฆ่าตัวพี่เขา พอถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย Ancient Dragon ก็สามารถเอาชนะ Void Dragon ในร่างของ Tempest ได้ทำให้ร่างของ Tempest Dragon เนี่ยระเบิดออกมาให้ให้นึกสภาพการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball นะครับ เวลาเรารวบรวม Dragon Ball ได้ครบเจ็ดชิ้นใช่ไหมครับ หลังจากขอพรเสร็จมันแตกกระจายออกไปเจ็ดลูก ในเรื่องนี้ก็เหมือนกัน หลังจากที่ Ancient Dragon ได้ฆ่า Tempest เสร็จ ก็ฆ่าทั้งน้ำตานั่นแหละครับ ไม่มีใครอยากฆ่าพี่น้องของตัวเองหรอก Tempest Dragon ก็แตกกระจายไปทั่วโลก เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้นนี้ก็คือผนึกมังกรทั้งเจ็ดชิ้น หรือเราเรียกว่าอ่าเป็นอัญมณีมังกรนั่นแหละ แล้วเจ็ดชิ้นนี้คืออะไร เจ็ดชิ้นนี้ก็คือมังกรบนโลกใบนี้ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ ประกอบไปด้วย White Dragon Black Dragon Green Dragon Desert Dragon และ Red Dragon ยังมีมังกรตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้เปิดเผยอีก ต้องรอในเรื่อง patch เก้าสิบ หรือ patch อนาคตไปนะครับ ก็ทำไมอาเกตของ Tempest Dragon เนี่ยเมื่อที่แตกกระจายไปเนี่ยถึงเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แน่นอนครับถ้าเป็นตัว Tempest Dragon เองเนี่ยพลังของมังกร Tempest คือพลังในเจ็ดมังกรเนี่ยแน่นอนเป็นถ้าใครได้ไปเนี่ยจะได้พลังของมังกรนะครับให้ให้คิดสภาพแบบนี้คิดคิดภาพตามผมก่อนนะครับ ใครที่ได้เกล็ดมังกรไปเนี่ยจะสามารถมีพลังของมังกร อาจจะแปลงร่างมังกรได้พอนึกภาพออกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเลวร้ายตรงที่ว่าไอ้เกล็ดผนึกนั้นอ่ะ มันถูกหุ้มด้วยวิญญาณของ Void Dragon จากอีกโลกหนึ่งพอนึกภาพออกไหมครับว่าเกล็ดมันรูปร่างแบบเป็นอัญมณีแล้วมีเงาดำๆมืดๆของ Void Dragon เนี่ยห่อหุ้มอยู่ฉะนั้นแล้วใครที่ได้เกล็ดไปเนี่ยไม่ใช่แค่ได้พลังอย่างเดียวแต่ได้สิ่งเลวร้ายของ Void Dragon ไปด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยเก็บไปเก็บ ผนึกมันได้นะครับผมเก็บผนึก อ่า Red Dragon ได้สมมติว่าผมผนึกเก็บผนึก Red Dragon ได้แล้วผมได้ใช้ได้เอาผนึก Red Dragon เนี่ยใส่เข้าไปในตัว จากผมเนี่ยเป็นแบบเป็นคนธรรมดาเนี่ย จิตใจผมเรื่องเลวเลวร้ายขึ้นเริ่มคิดแต่สิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายอะไรก็ได้ที่มันทำให้โลกเสียหายอะไรแบบนี้ครับคือพูดง่ายๆคือถ้าใครได้เกล็ดมังกรไปจิตใจตัวเองก็จะเลวร้ายไปด้วย นั่นคือพลังของ Void Dragon ตัว Ancient Dragon เองรับรู้ถึงว่า ตัว Ancient Dragon เนี่ยก็รับรู้ว่าเออในผนึกมังกรนั้นน่ะมันยังมีความเลวร้ายของ Void Dragon อยู่มันเป็นอันตรายต่อโลกแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดคนธรรมดาได้ไปเนี่ยนอกจากได้พลังมังกรไปแล้วเนี่ยยังได้สิ่งเลวร้ายเข้าไปด้วยฉะนั้นแล้ว Ancient Dragon ก็เลยต้องหาวิธี เก็บพวกผนึกพวกนี้ออกมาให้ได้ เมื่อ Ancient คิดเมื่อ Ancient Dragon คิดได้แบบนั้นแล้ว ก็เลยแยกร่างแยกร่างตัวเองออกมาเป็นสองร่าง ก็คือ Gold Dragon และ Silver Dragon หรือที่เราเข้าใจกันดีและเห็นกันเป็นประจำ Silver Dragon นั้นก็คืออาร์เจนต้าของเรานั่นเองและ Gold Dragon ก็คือเจริญของเรานั่นเองหรือเจริญนะครับผมขอเรียกว่าเจริญแล้วกันเพราะมันง่ายต่อการพูดเป็นภาษาไทยดี ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าทั้งเจริญแล้วก็อาร์เจนต้าเนี่ยมาจากมังกรตัวเดียวกันหน้าที่ของเขาก็คือ ไปตามหาผนึกมังกรที่กระจัดกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกนั่นเองก็ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นการจบปฐมบทของการกำเนิดโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอพูดถึงก็คือเรื่อง เกล็ดมังกรที่กระแตกกระจัดกระจายไปทั่วโลกนะครับผมขอพูดก่อนเลยว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมีเจ็ดเกล็ดจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆ พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยและมีคำถามต่างๆในหัวมามากมายเลยว่า อ่าอย่างเช่นอาร์เจนต้าเนี่ยเป็นถึง พลังมีถึงครึ่งหนึ่งของ Ancient Dragon เลยนะครับเป็นพลังของมังกรพิทักษ์โลกขนาดนี้เลยเนี่ยทำไมตอน quest เวลมันเวลสิบกว่าๆทำไมอาร์เจนต้าถึงแพ้ป่าเวลสกุลที่มีแค่พลัง Black Dragon อ่ะทำไมป่าเวลถึงมีพลัง Black Dragon ด้วยล่ะอ่ะมันมีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นก่อนที่เราจะสร้างตัวละครเวลหนึ่งซะอีกนั่นก็คือห้าสิบปีก่อนที่เราจะสร้างตัวละครเวลหนึ่งซึ่งไอ้ห้าสิบปีเนี่ยสามอ่า The Movie The Warrior Down ของ Dragon Nest เนี่ยที่ทำมาเป็น The Movie นะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยนั่นคือเนื้อเรื่องห้าสิบปีก่อนที่เราจะสร้างตัวละครเวลหนึ่งและไอ้ The Movie นี้เนี่ยมันมีเรื่องไม่จริงกับจริงผสมปนปนกันมั่วๆอยู่ในนั้นด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไง เรียกว่าจริงๆมันเป็นยังไงไม่ได้สิ ต้องบอกว่า The Movie กับสิ่งที่เกมบอกมาเนี่ย มันอาจจะมันสอดคล้องกันอยู่ แต่ว่ามีมันมีบางมุมเนี่ยที่ The Movie มันก็ทำเวอร์เกิน ในเกมมันอีกแบบหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนเป็นแค่ตำนานเล่าขานที่ในเกมบอกเรานะครับ อันนี้ผมไม่สามารถตัดสินได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้เนื้อเรื่อง Dragon Nest มากกว่านี้ หรือว่าเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนที่เราสร้างตัวละครเวลหนึ่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะอยากให้มาอยากให้ทำหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดจะอยากให้ทำต่อเนี่ย ผมต้องขอบอกตรงนี้นะครับว่าในเรื่องต่อจากนี้เนี่ย ในเรื่องก่อนที่จะเริ่มเริ่มเวลหนึ่งเนี่ย มันเป็นในเรื่องที่แบบว่ามันไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยอาจจะสรุปมาแบบสไตล์ผมเอง อาจจะมีเรื่องจริงสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องอาจจะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความเข้าใจของผมเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมอยากจะทำเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยมานานแล้ว แต่ผมไม่กล้าทำเพราะว่าสิ่งที่ผมรู้และสิ่งที่ตัวเกมมันเป็นจริงๆเนี่ย มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ชัวร์นะครับ ผมตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อ่านมาทุกตัวอักษรหรือว่าทุกไม่ได้อ่านไปไล่อ่านในเรื่องมานะครับทำให้ผมไม่สามารถ เอาเนื้อหาจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆมาได้ ซึ่ง ถ้าจะให้เล่าเนี่ยก็จะเล่าประมาณว่าก็สรุปแบบความคิดของผมเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้ทำมาอีกก็ช่วยกันแชร์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดสำหรับ หลายๆท่านที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลย อันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ ถ้าผมถ้าผมไม่มีกำลังใจจากพวกคุณ ที่มันผ่านมาเนี่ย ก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำผลงานใหม่ๆในทุกวันนี้หรอกครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามผมได้ปกติตามปกติในแฟนเพจนะครับ วันนี้ขอลาขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สามารถกด Subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ